ครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันพุธ ที่ 12 มีนาเนาะ จากที่เราได้เห็นนะครับ เมื่อวานกราฟได้มีการทุบหลุดกรอบ sideway นะครับ แล้วก็ชน 2,900 ไปก่อนเห็นไหมครับ กดตัวลงมาชนล่อ buy แล้วกดตัวลงต่อเพื่อมาล่อ buy ที่แนวรับนี้ แล้วก็แนวรับนี้อีกถูกไหมครับ แล้วก็ลากลงให้ SL หรือ cut จากนั้นพอมีคน cut แล้วมีคนเริ่มมา follow sell นะครับ มันมีการยกตัวขึ้นไปอย่างต่อเนื่องไปล่อ sell แล้วลากขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้คือสิ่งที่ตลาดไม่ค่อยทำแต่ก็สามารถทำได้อยู่เรื่อยๆนะครับ คือเห็นไหมกดตัวลงมาชนแนวรับสำเร็จแล้ว เห็นไหมครับใน time frame H4 เนาะ จากนั้นยกตัวขึ้นล่อ sell อีกชนต้าน แล้วก็ไล่ชนต้านไปเรื่อยๆใน H1 ก็จะมีต้านให้ชนมาเรื่อยๆถูกไหมครับ เห็นไหมไล่ชนต้านล่อ sell ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วยกตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เพราะอะไร เพราะตอนนี้กราฟมันต้องการเคลียร์ออเดอร์ให้มากที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ ก็คือกดตัวลงไปไปหลุดกรอบ sideway ใช่ไหมครับ แล้วชนแนวรับสำเร็จ แต่หลังจากที่ชนแนวรับสำเร็จไม่ได้มีการแค่ยกตัวขึ้นเคลียร์แล้วกดตัวลงต่อ มีการยกตัวขึ้นล่อ sell แล้วไล่ชนล่อ sell มาเรื่อยๆเห็นไหมกลับขึ้นมาชน 2,900 ทิ้งไว้ล่อ sell กดดึงไส้กลับให้คน sell มั่นใจ ระยะหนึ่งจากนั้นเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงอีกนิดนึง คน sell ก็ยังไม่เก็บกำไรถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นชนต้านแล้วไปต่อเลย ล่อ sell ซ้ำอีกรอบแล้วลากขึ้นไปเลยเห็นไหมแล้วล่อ sell ไปถึงอีกหนึ่งต้านเห็นไหม ล่อ sell มาแล้วที่กี่ต้านหนึ่งต้านสองต้านสามต้าน ก่อนที่จะกดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy เคลียร์คน follow buy แล้วขึ้นต่อคน sell ก็โดนอีกแล้ว เห็นไหมครับ คน sell ตอนที่มันมีการกดตัวลงไม่ยอม cut ไม่ยอมเคลียร์ พอมันกลับขึ้นไปคน sell ก็โดนอีกครับจนท้ายที่สุดแล้วไปชนต้านนี้ เห็นไหม พอไปชนต้านนี้ปุ๊บอ่ะ คือมันเป็นต้านที่เคยใช้ในการล่อ sell แล้วอาจจะล่อ sell ไม่ได้ไม่เยอะ ก็เลยไม่ได้เบรกต่อแล้วไม่ได้เบรกไปถึง ต้านสุดท้ายเนี่ยเห็นไหม ต้านเนี้ยเป็นต้านที่ผมมองว่าถ้ามันจะขึ้นต่อยังไงมันก็ต้องไปชนแล้วชนสำเร็จ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นแค่การกดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนักเห็นไหมคือกดตัวลงชนชนรับชนรับแล้วลากลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy จากนั้นก็ดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไปสร้าง price action กลับตัวแล้วยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆ ชน ต้านเพื่อล่อให้คน sell แล้วลากขึ้นไปให้คน sell เพราะว่าตอนเนี้ย มันจะมีคนที่คอย buy ที่แนวรับ sell ที่แนวต้านทุกแนวต้านที่มันวิ่งไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกราฟมันจะต้องวิ่งเพื่อให้คนเหล่านั้นอ่ะ โดน SL หรือไม่ก็ยอม cut ขาดทุน นะครับ แต่ที่แน่มันได้มีการสร้างแนวรับต่ำลงมาแล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องระวังนะครับ ถ้าเราจะ buy ตอนนี้มันก็ยังไม่ใช่จุดที่ buy ที่ดีถูกไหมเราก็ต้องรอให้มันมีการกดตัวลงเคลียร์ แต่ไม่ถึงรับ เพราะที่ผ่านมาถ้าเกิดว่า คุณรอให้ผมคุณรอ buy นะครับ สมมุตินะ คุณรอ buy ที่ไส้นี้หรือไส้นี้เนาะท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณปิดไปก่อนหรือ cut ไปก่อนก็ไม่ได้เป็นไร เพราะอาจจะไม่ได้เสียหายเยอะ แต่ถ้าคุณไล่ buy มาตั้งแต่ข้างบนที่มันชนทุกรับมาเนี่ย อันนี้คุณอันตรายถูกไหม แล้วพอคุณอันตรายพอมันลากลงไปหนักๆอ่ะส่วนใหญ่ก็จะ cut ละกลัวละ แล้วพอมันกลับขึ้นมาเสียดายละ จริงๆแล้วแบบเนี้ยพฤติกรรมแบบเนี้ยไม่ต้องเสียดายนะครับ มันคือการที่ ตลาดมันมีไว้เอาหลอกคนนะครับหลอกให้คน buy เยอะๆแล้วก็ลากให้คน buy cut คือการขู่ buy เห็นไหมพอลากให้คน buy cut เสร็จปุ๊บ พอคน buy cut หมดเสร็จปุ๊บยกตัวขึ้นไปใหม่แล้วคุณก็มาเสียดายแต่จริงๆแล้วคุณไม่ต้องเสียดายครับมันคือวิธีการหลอกของตลาด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกคือคุณต้องใจแข็งให้มากพอคืออะไรครับ เวลาจะได้ออเดอร์ขอให้ได้ในจุดที่มันดีอย่างน้อยสุดก็อย่างที่ผมบอกเลยรับ 2,900 ผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับถูกไหมครับรับนี้ แล้วพอมันชนรับนี้ก็เลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ ถ้าเมื่อวานคุณใช้ทฤษฎีเนี้ยในการเล่นนะครับอย่างมากคุณจะโดนไม่เกิน3ไม้ แต่ถ้าคุณ buy มาจากข้างบนคุณจะโดนอย่างน้อยเห็นไหมสมมุติว่าคุณชนเลยเล่นทุกรับเลยรับผ่านไส้หนึ่งไม้เลยรับผ่านไส้อีก1ไม้เลยรับผ่านไส้1ไม้ตรงนี้อีก1ไม้ตรงเนี้ย4ไม้แล้วสมมุติ ตรงเนี้ย4ไม้ปุ๊บเลย 2,900 มาเป็น5ไม้ที่5ถูกไหมเลยรับนี้เป็นไม้ที่6เลยรับนี้เป็นไม้ที่7บางคน เลยรับหนึ่งเล่นไป2ไม้ก็มี7แล้ว8โดนไป8ไม้ พอโดนไป8ไม้ส่วนใหญ่คุณก็ต้องกลัว cut ละพอ cut เสร็จปุ๊บกราฟสุดท้ายมันกลับขึ้นไปพฤติกรรมแบบนี้ของกราฟมันคือการหลอกนะครับอย่าไป ถ้าคุณเสียศูนย์กับมันเมื่อวานอย่ารู้สึกท้อมันคือสิ่งที่ตลาดเนี่ยทำมาเพื่อหลอกเพราะฉะนั้นรู้ไว้เสมอว่าต่อไปถ้าจะเล่น ให้รอเล่นในรับที่ดี นะครับให้มันเลยรับที่สำคัญเลยรับที่ดีอย่าไป buy พร่ำเพรื่อนะครับคือให้มันเป็นบทเรียนว่าตรงเนี้ย เห็นไหมถ้า buy พร่ำเพรื่อ buy ในรับที่มันไม่สำคัญใน buy ในรับที่มันอ่อนแอมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนกันถ้าตอนที่มันทุบตัวลงมา ถ้าจุดที่เราจะ sell ที่ดีที่สุดอย่างแรกคือมันก็ควรต้องเลย 2,900 ถูกไหมแล้วเราค่อยไป sell ถ้าเกิดเราไล่ sell มาตั้งแต่ที่มันยกตัวขึ้นมา sell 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 ไปเรื่อยๆตอนนี้คุณโดนลากแล้วโดนหนักมาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณไป sell ตอนที่มันอยู่เหนือ 2,900 เนี่ย ตอนนี้ถ้าคุณไปได้ไม้ sell จากข้างบนอ่ะคุณยังมีโอกาสที่จะแก้ไม้เห็นไหมถ้าคุณติด sell จากข้างล่างตรงนี้นะสมมุตินะ ไม้ sell จากข้างบนอ่ะตอนที่มันกดตัวลงมามันมีโอกาสให้คุณแก้ไม้ได้ด้วยคุณเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นตามหลักการอ่ะต่อให้เราจะติดไม้สุดท้ายเราแก้ได้ เห็นไหมก็อย่างที่ผมบอกคือถ้ามันติดไม้ sell ที่ตรงนี้ ถูกไหมตอนที่มันกดตัวลงมาเนี่ยถ้าคุณได้ปลายไส้ตรงนี้เลยนะกดตัวลงมาคุณสามารถ cut แบบเกือบเสมอตัวได้เลย เห็นไหมเกือบจะเท่าทุนได้เลยไม่ต้องเสียหายด้วย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นรอเล่นในจุดที่มันดีอันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งนะครับให้รู้ว่าถ้าเรา buy ในรับที่ไม่สำคัญสุดท้ายเราจะโดนแบบนี้ ถ้าเรา sell ในต้านที่ไม่สำคัญสุดท้ายเราก็จะโดนแบบนี้เห็นไหมครับมันทำให้เห็นภายในช่วงเวลาคือวันหนึ่งเลยเห็นไหมทุบลงอย่างหนักคนที่ buy ในรับที่ไม่สำคัญไม่มีประโยชน์เนี่ยสุดท้ายโดนลากยับ แล้วพอคุณ buy จนคุณโดนยับแล้วคุณยอม cut พอคุณ cut เสร็จคุณกำลังจะเปลี่ยนไปเล่นหน้า sell เพราะเห็นว่ามันปิดอยู่ต่ำกว่ารับแล้ว มันกดดันคุณหนักกว่าอีกด้วยการที่มันยกตัวขึ้นคุณไล่ sell มันก็ไล่ล่อ sell ไปเรื่อยๆยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้คือพฤติกรรมที่กราฟมันหลอกคนจริงๆแต่ถ้าสมมุติว่าเมื่อวานคุณติดแค่3ไม้อย่างที่ผมบอกคือต่ำชน 2,901 ไม้เห็นไหมมาถึงไส้แล้วก็1ไม้ชนรับนี้มาถึงไส้คุณโดนอีก1ไม้มาชนรับนี้มาถึงไส้คุณโดนอีก1ไม้อย่างมากคุณโดน3ไม้พอคุณโดนแค่3ไม้คุณจะต้องกลัวที่จะต้องถือไม้นานไหมไม่จำเป็นเห็นไหมแล้วถ้าคุณได้ไม้ที่ตรงเนี้ยตอนที่มันมีการยกตัวขึ้นไปชน 2,901 หนึ่งรอบคุณไล่เคลียร์ไม้ที่ไม่ดีแล้วสามารถปิดเก็บกำไรไม้ล่างได้แล้วด้วยซ้ำเห็นไหมครับผมถึงบอกว่าเวลา buy รอ buy ในจุดที่มันดีเนาะอย่างน้อยก็คือให้มันเป็นบทเรียนให้รู้ว่าเนี่ยแหละการ buy ในจุดที่มันไม่สำคัญอ่ะสุดท้ายยังไงก็โดนล่างเพราะมันเป็นจุดที่เอาไว้ล่อ buy ล่อ sell นะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์และฝากให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยเนาะนะครับแล้วถ้ามีอะไรสอบถามก็สามารถเม้นไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาตอบนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ